สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเรามาเฉลยแบบฝึกหัดของวันที่ 13 กันยายน 2564 กันนะคะนักเรียน เราไปดูวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน เป็นการหาผลลบโดยการกระจายจำนวน ที่เป็นตัวตั้งนะคะนักเรียน การกระจายจำนวน นับที่เป็นตัวตั้งแล้วหาผลลบนะคะนักเรียน ข้อที่1นะคะ19ลบ5เท่ากับกระจายจำนวนนับกระจาย 19นะคะนักเรียนเท่ากับ10บวก9ลบ5เท่ากับ10บวกในวงเล็บนะคะ9ลบ5เท่ากับ10บวกในวงเล็บ9ลบ5เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน9ลบ5เหลือ4คำตอบคือ14ง่ายไหมคะนักเรียน ต่อไปเราไปดูข้อ2กัน นะคะข้อ2นะ14ลบ2เท่ากับ10บวก4ลบ2เท่ากับ10บวกในวงเล็บ4ลบ2วงเล็บปิดเท่ากับ4ลบ2เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเหลือ2เท่ากับ10บวก2คำตอบคือ12ต่อไปข้อที่3เลยนะคะ15ลบ4เท่ากับ10บวก5ลบ4เท่ากับ10บวกในวงเล็บ5ลบ4วงเล็บปิดเราหาคำตอบในวงเล็บนะคะนักเรียน เท่ากับ10บวกในวงเล็บนะคะ5ลบ4 5เอาออกไป4เหลือ1เท่ากับ11นะคะ ข้อ4นะคะ17ลบ2เท่ากับ10บวก7ลบ2เท่ากับ10บวกในวงเล็บ7ลบ2วงเล็บปิดนะคะเท่ากับ10บวก7ลบ2เหลือ5เท่ากับ15นะคะ ข้อที่5 16ลบ5เท่ากับ10บวก6ลบ5เท่ากับ10บวกในวงเล็บนะคะ6ลบ5วงเล็บปิดเท่ากับในวงเล็บนะคะ6ลบ5มีอยู่6ออกไป5เหลือ1เท่ากับ10บวก1เท่ากับ11นะคะนักเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์เราทำ5ข้อ นักเรียนทำถูกกี่ข้อนักเรียนเช็คตัวเองได้เลยนะคะนักเรียนต่อไปเราไปดูวิชา ภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยนะคะ วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของวรรณคดีนะคะนักเรียนเราเรียนหนังสือ วิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมถึงหน่วยที่ 4 นะคะนักเรียน เราไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดนะคะบ้านและครอบครัวนะคะ ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองและเขียนดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ บทร้อยกรองนะคะ ลุงบุญมุ่งทำงานสานกระบุงเย็บถุงผ้า ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าใช้เวลาอย่างสุขใจ จุ๊บช่วยลุงทุกวันมุ่งช่วยกันจิตแจ่มใส สนุกไร้ทุกภัยมีน้ำใจไม่ซุกซนนะคะจากบทร้อยกรองเรามาตอบคำถาม3ข้อนะคะนักเรียน ลุงบุญมีอาชีพอะไรคำตอบคือข้อ2นะคะช่างฝีมือนักเรียนดูวิธีการระบายสีด้วยนะคะใช้ดินสอระบายเป็นสีดำนะคะนักเรียนระบายไม่ออกนอกวงกลมนะคะต่อไปข้อ2จุ๊บมีนิสัยอย่างไรคะนักเรียนจุ๊บมีนิสัยขยันนะคะเพราะจุ๊บทำไมถึงขยันคะนักเรียนช่วยลุงบุญทุกวันนะคะต่อไปข้อ3ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่ามีน้ำใจข้อ1ประหยัดข้อ2มัธยัสถ์ข้อ3เอื้อเฟื้อ คำที่มีความหมายตรงกับมีน้ำใจก็คือคำว่าเอื้อเฟื้อข้อที่3นะคะ นักเรียนใช้ดินสอระบายในวงกลมให้เป็นวงกลมนะคะต่อไปเราไปดู วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะให้นักเรียนระบายสีภาพตามคำสั่งใต้ภาพ นักเรียนต้องอ่านคำสั่งใต้ภาพก่อนแล้วค่อยระบายสีนะคะข้อที่1 A yellow umbrella ร่มสีเหลืองนะคะนักเรียนระบายร่มด้วยสีเหลืองนะคะภาพที่2นะคะ A green tree นักเรียนระบายต้นไม้ด้วยสีเขียวนะคะภาพที่3 A blue bird นักเรียนระบายนกด้วยสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะนักเรียนภาพที่4 A red van นักเรียนระบายรถตู้ด้วยสีแดงนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะต่อไปนะคะนักเรียนเราก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะครบ3วิชา นะคะต่อไปนะคะในวันพรุ่งนี้เราก็จะเฉลยแบบฝึกหัดแบบนี้อีกนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ